เร b, e 2> 3, 2, trendy, ิ่มเลยก็ได้ครับสามสองหนึ่งแล้วก่อนหน่อยสวัสดีครับผมเสือแบ็กทอพาน49ครับเป็นอัปเดตความพร้อมครับต่อยนื่องสุดท้ายปีก็ความพร้อมสำหรับวันที่19นี้ก็ฟิตมาตลอดครับหลังจากป่วยก็ซ้อมมาตลอดครับทำรายการแจ้งมานุ่งหน้าที่รู้ตัววงที่นี้ป่วยแทนประมาณกี่สัปดาห์ก็เกือบเดือนอยู่นะครับก่อนคือก่อนหน้าก็ ใช่ครับเตรียมตัวมาตลอดแล้วก็ทางทีมงานแจ้งมาว่าจะได้ต่อยแทนพี่ศึกดาก์ก็สองอาทิตย์สามอาทิตย์นะครับใว่ตนะ<อ>่อยแทนศักดิ์สัใช่ครับเหมือนกับปะกรใช่ครับเหมือนกับปะกรแล้วก็เหมือนเหกับกว่าเป็นก่อนหน้าีก่อนปะกรของพี่เขาใช่ครับเราย้อนนิดนึงก่อนหน้านั้นเหมือนกับเคยประมุ่งไปเลยของพี่มานานก็เมื่อปีที่แล้วตอนที่พี่เขาหยุดหยุดไปนานตอนนั้นพี่เขาก็สอนมวย แล้วก็ได้ไปซ้อมด้วยกันที่พระรามสี่มวยไทยเดมี่ครับแล้วก็ได้เล่นเชิงได้เรียนรู้อะไรจากพี่ปามเยอะครับวันนั้นก็พี่ปามก็แนะนําเทคนิคมวยไทยสอนมวยผมด้วยเพราะตอนนั้นผมก็มีรายการต่อยครับก็รู้จักพอสมควรครับครอัน,นี้มันหนักใจที่สำหรับพอมารายการแจ้งว่าต้องมาเจอกับคนท,ท,ที่เคยลงมือไ,ไปซ้อมด้วยกันมา ก็ถามว่าหนักใจไหมมันก็ไม่ถึงกับหนักใจครับเพราะเราโตมากับมวยมันก็ต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วซึ่งมันเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดาครับแต่สำหรับผมถ้าเป็นพระได้ก็ยังไม่อยากชกกับพี่เขาตอนนี้เพราะว่ามันก็ค่อนข้างจะสนิทกันเคยโดนพี่เขาพี่เขาสอนมวยเรามาก็ยังไม่อยากชกเท่าไหร่แต่ในเมื่อมันต้องมาชกกันก็ต้องชกครับเพราะว่าความคิดผมถ้าผมก็ผ่านพี่ประกอบไปได้ก็ดีครับดีสำหรับตัวผมครับ สุดของเราในไฟนี้จะคล้ายๆกับตอนที่คุณต่อยกับศสกดิรสัเลยป่ะครับก็ไฟนี้กับไฟที่ต่อยกับพี่ศสกดิ์สันมันก็พี่ปามกับพี่ศสกดิสันเขาคนละสไตล์ครับต่อยกับพี่ศสกดสัพี่ศสกดิรสัเขาเดินเข้าหาผมเหมือนก็ค่อนข้างจะต่อยง่ายแต่ต่อยกับพี่ปามพี่ปามก็เพราะฝีมือครับฝีมือดีครับเราอาจจะเป็นฝ่ายเดินหาเขาก็ได้ในในวันนั้นครับถ้างั้นในความรู้สึกเราครับเรา หนักใจอะไรในความเป็นตัวประกอบไมครับก็ถามว่าหนักใจไหมก็น่าจะฝีมือครับบารมีมวยของพี่ปามมากกว่าแต่หมายถึงมาเท้าเข่าสอกอาวุธก็ผมก็มองว่าผมคงไม่เป็นรองพี่ปาพี่ปามเยอะครับก็น่าจะเป็นรองแค่ประสบการณ์ครับนิดนึงครับผมถามย้อนไปนึงครูรู้จักประกอบข้างล่างนี่กไหนานอย่างโอ้นานแล้วครับรู้จักกับพี่ประกอมานานนานมากแล้วตั้งแต่เริ่มมวยแล้วครับ ก็แล้วก็ได้มาสนิทสนมกันก็ตอนที่พี่ประกรณ์ไปสอนมวยผมที่มวยทาแคเาดมี่พหลำมรีครับอันนี้นคือสนิทกันแตบบ่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวอะไรใช่ครับแล้วตอนที่เราเป็นเป็น,เป,นเป็นดูเขาอ่ะดูโคชกอะ่ะนั้นนาน,น,านยังโอ้นานแล้วครับตั้งแต่พี่ประกรณ์ต่อยกับพวกพี่เสกสรรพี่เพชรบุญชูต่อยกับเป็นสิบปีครับบุญชูก็มาเป็น,นกแมตช์เมเกอร์แล้วนะใช่ครับ โอเคแล้วในมุมมองของเราเราคิดว่าประกณรเนี่ยเขามีเขามีจุดอ่อนไหมจุดอ่อนพี่ประกณรน,นี่เรามันก็หายากนะเพราะเขาเป็นมวยที่ทนแล้วก็แข็งแรงฝีมือเดินก็ได้ถอยก็เป็นก็ครบเครื่องอะครับจุดอ่อนเขาก็น่าจะใช้พละกําลังสู้กันมากกว่าไฟนี้ครับเพราะว่าถ้าประสบการณ์ฝีมือนี้ก็คงคุงกินพี่เขายากเราต้องใช้กําลังเข้าหาพี่เขาครับ เหมือนตัวประกอบเองจะหายไปนานหยุดไปนานอันนี้เป็นจุดด้อยเขาไหมในไฟนี้คงไม่ใช่ครับเพราะพี่ประกอบผมก็รู้สึกว่าเขาก็เคลื่อนไหวยอยู่ตลอดที่ญี่ปุ่นเพราะผมก็เป็นเพื่อนกับเขาในเฟซนะอะไรก็เจอเขาเคลื่อนไหวตลอดก่อนที่เขาหยุดไปนานก็อาจจะมีไปต่อยที่ญี่ปุ่นบ้างครับปะมมณนี้นนี้เร่องน้ำหนักนะไปที่แล้วเราต่อย140เลยมาเป,ปลี่ยนเป็น145เหมือนเซตแบ็กก่อนหน้านี้เคยบอกว่าจะไปต่อยไว้145 วิ่งงขึข้้นนนนลอาีคืหักเรไม่ครับไฟนี้ต่อย140ครับตอนแรกคือเหมือนกันใช่ครับเป็นปนรุ่ใช่ครับแบนตั้งเบร์140ครับรถเยอะน้ำหนักนน้าหักถามว่ารถเยอะไหมก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับก็ปกติทุกไฟแต่ว่าหลังจากป่วยผมให้น้ำเกลือมาแล้วก็พอให้น้ำเกลือเสร็จกินอะไรก็อร่อยแล้วตามใจปากไปนิดนึงก็ทะลุไป70กิโลก็พยายามคุมลงมาครับตอนนี้ก็เกินอยู่4กิโลกว่า สามห้าก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งในเป้าหมายที่คิดว่าจะลดลงไปได้อยู่ในเดืมนนี้นนไ,ได้ได้อยู่ครับเพราะปกติจริงๆผมก็จะได้ชกวันที่หกชกแทนใครไม่รู้แต่ว่าน่าจะทันน้ำหนักไม่ทันครับเพราะว่ามันตอนนั้นผมเจ็ดสิบโลอยู่ถ้าจะลดลงไปร้อยสามห้าก็คงทําไม่ทันก็เลยไม่ได้ไม่ได้รับชกไฟนันครับผ่านข้อบกพร่องตอนตั้งเป้าไปยังไงต่อครับผ่านไปสิบ ก็ถ้าผมผ่านพิพากษ์ได้ผมก็จะตั้งใจควบคุมอาหารแล้วก็ซ้อมเพื่อไฟเวทร้อยสามห้าครับเรื่องกติกานะมวยไทยคิกบ็อกซิ่งแล้วนี้ก็ยังไงบ้างครับเรื่องของการซ้อมมันเปลี่ยนแปยังไงบ้างก็การซ้อมผมก็เปลี่ยนแปลงครับตั้งแต่อาจารย์เอ็มเข้ามาดูแลครับก็พร้อมชกทั้งกติกาคิกบ็อกซิ่งแล้วก็มวยไทยครับเปลี่ยนตั้งแต่อาจารย์เอ็มเข้ามา,า,มาสอนนะักมาเพิ่มเนี่ย ความมั่นใจของุธของแซ็ก็ดีขึ้นอันนี้ก็มีมีผลเยอะเลยก็มีผลเยอะครับก็ความมั่นใจก็เกินร้อยครับสภาพร่างกายสภาพจิตใจความมั่นใจของตัวเองมีขึ้นมาแล้วก็มองถ้าผมได้ต่อยร้อยสามสิบห้าผมก็ว่าน่าจะมีอนาคตที่สดใสกว่านี้ครับคิดว่าวันนั้นครับเกมการชกจะเป็นแบบ เกมการชกออกมาแบบไหนผมก็ตอบมาได้แต่ผมก็เตรียมตัวไปสู้ทุกรูปแบบครับโอกาสในมุมมองเราคิดว่าคู่นี้นี่มันมันกับเราเคยได้สัมผัสเต็มที่อาวุธของพี่เขาหนักไหมหรือว่าร่างกายพอมันเด็กประถมน่าจะรู้เอาพี่เขาเก่งมากวันนั้นสําหรับที่ที่ผมชกกับพี่ศิกฐานก็อ๋อพี่ที่ซ้อมกับพี่ประกรณ์อาวุธก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าดูอ่า กระดูกมวยเขาแข็งมากกว่าเหมือนพี่ซับเบอร์เล็กอะกระดูกมวยแข็งมากครับกระดูกเรียกเขาแข็งคครับวิด่าไม่มีโอกาสมที่่จะไครบยกีคคคูเรราุณมับมีครับมีโอกาสที่จะไม่ครบยกมีครับใช่ครับผมก็ไม่ได้โบนัสมานานมากนานพูดถึงโซเชียลนิดนึงนักมวยหลายคนช่วงบั่นมาก็มีในเรื่องโซเชียลเข้ามามีบทบาทในการดำเนินชีวิตของเราเซฟแบ็คผ่านช่วงเวลานั้นมาสภาพจิตใจตอนนั้น ก็สภาพจิตใจตอนนี้ก็ดีครับมันต้องใช้เวลาครับต้องใช้ความสามารถตัวเองแล้วก็ต้องใช้เวลาบางคนอาจจะฟังคําพูดจากคนอื่นอาจจะช่วยได้ไม่เยอะนอกจากเราต้องปรับปรับตัวเราเองมากกว่าประสบการณ์ตัวเองมากกว่าแล้วก็ทัศนคติตัวเองมากกว่าครับเดี๋ยวพอฟอร์มหลังเราดีขึ้นคอมเมนต์ต่างๆมันเริ่มเป็นตัวขึ้นครับมันส่งผลให้กำลังใจความมั่นใจเรามากขึ้นเรื่อย ก็ไม่ได้ส่งผลมากครับก็คือกําลังใจของผมก็มีแค่ครอบครัวครับครอบครัวแล้วก็แฟนมวยที่เชียร์ผมจริงๆแล้วก็มีอาจารย์เอมอาจารย์หนูแล้วก็หลายๆคนที่เข้ามาช่วยผมครับที่มาเป็นกําลังใจให้อโอเคเสือแบกสุดท้ายแล้วครับสามศูนแฟนมยวยนะฮะที่รอชมแล้วก็รอเช,ชียร์เราอีกประมาณองสตาก,ก็ฝากพี่น้องแฟนมวยช่วยเชียร์แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้เสืยแบ๊กทอพลาร์ทสิบเก้าและ นักมวยในรายการทุกๆคนด้วยนะครับ